วันที่14นะครับเนาะจากที่ผมบอกมานโยบายพรรคที่พ่อแม่พี่น้องจะได้ประโยชน์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมือเฮาส่งคุณภาพอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องเข้าไปในคูหานี่กายพ่อแม่พี่น้องที่คนที่พ่อแม่พี่น้องคิดว่ามีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องคนที่ว่าพ่อแม่พี่น้องมั่นใจในการที่จะไปแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งครับลองกัดแถวเบิ่งเขาไปบ่มีไผเห็นหรอกครับกามาโลดไผมีประโยชน์พ่อแม่พี่น้องบ่ได้เลือกสสนะครับบ่ได้เลือกเทวดานะครับเลือกคนรับใช้ครับ นี่ครับผมเต็มบุญนะครับ รบกวนนะครับอันไหนเป็นเรื่องสาธารณะผมช่วยได้
เรื่องที่ว่าดูแลประชาชนในพื้นที่ต่อเนื่องนี่แหล้วกิจกรรมผมมีกิจกรรม
โอ้ได้ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง ผมเองมักผมจะเป็นตัวแทนดีๆของเมืองอุบล ถ้าเอาปัญหาไปหาผมผมก็มาแก้ให้
เออ
นี่เป็นหน้าที่ของสส วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเราต้องเข้าไปพบปะพี่น้องประชาชนผมตื่นแต่ตี 4ไปที่ตลาดหนองบ่อ6 โมงเช้านะครับเป็นตำบลตำบลหนึ่งที่อยู่ในเขตเลือกตั้งที่1ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ตำบลหนองบ่อนะครับแล้วก็กลับมานี่ไปปราศัยอยู่ที่ตำบลขามใหญ่ที่บ้านหนองว่าเวลา 8 โมงครึ่งก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเช่นกันประชาชนก็มาฟังการปราศัยมากมายแล้วก็พอ 10 โมงครึ่งก็ไปปราศัยอยู่ที่ก้านเหลืองตำบลขามใหญ่เหมือนกันครับซึ่งที่ก้านเหลืองนี่ยิ่งเยอะเข้าไปอีกนะครับคือประชาชนเขาอยากจะรู้ว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากรัฐบาลจะได้ประโยชน์อะไรจากนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติและจะได้ประโยชน์อะไรจากคนที่เขาจะเลือกเข้าไปสู่สภาครับวันนี้ปิดท้ายด้วยที่วัดป่าแสนนิรมซึ่งเป็นบ้านของผมนะครับพูดแล้วขนลุกนะครับที่นี่ผมค่อนข้างจะคลุกคลีกับประชาชนที่นี่มากๆนะครับและได้รับการต้อนรับได้รับการรับฟังจากพี่น้องประชาชนผมเองต้องกราบขอบคุณอย่างสูงในความเมตตากรุณาของพี่น้องในคุ้มวัดป่าแสนดมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรติมาฟังการปราศัยของผมเพื่อจะเป็นการประกอบการตัดสินใจในการที่จะเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาที่จะถึงนี้ผมเองเต็มบุญศรีธัญรัตน์เบอร์ 6 นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์ 22 ขอกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับ